อ๋อ เอามาขึ้นมา เนี่ยเป๊กอีกแล้วเมื่อกี้ผมให้พี่ตั้งหลายเป๊ก พี่ยังไม่ให้ผมเลย
ไหนละเอามาดิ
เบียร์มันตั้งอยู่เนี่ยถือมาพี่
ขวดเหล้าเมื่อกี้นี่อยู่ไหน
เชื่อผมเนี่ย
ใส่น้ำมาสิขอน้ำกินอยู่ไหนกับใครก็ได้นี่นะ เอาน้ำ
เบียร์ มานั่งอย่างนี้ นี่ ไม่ใช่มานั่งอยู่นี้ก็นี่คนอยู่ด้วยนะ ขาวจริงๆบอกกินเบียร์ นั่งตรงนี้
เฮ้ยไวๆหน่อยดิ
ตอนนี้กู้ภัยบุปผา 001
เพราะเมื่อกี้ พี่ให้สัญญาผมแล้วนะว่าพี่จะมา
เกลี้ยกล่อมชาย
แต่พี่กินแล้วพี่ก็ไม่ขึ้น
คาดว่าสติ ไม่ค่อยจะดี
ขึ้นอยู่แล้วผมก็ยังขึ้นแล้วเนี่ยนั่งเปียกแล้วขึ้นนะ
และเมาสุรา กระโดดลงน้ำ
ขึ้นมา
ตอนนี้เกลี้ยกล่อมเป็นเวลานานแล้วไม่ยอม ขึ้นมาบน น้ำสัก
โอ้กับพี่เขายังยึกยึกยักยักเลย
เกงกางเกง
ไม่ให้ใจผมเลยขอผมกินแต่ไม่ยอมไอ้นี่ให้ผมเลย
ตอนนี้ก็มือโผล่มานิดนึงครับ
ขวดใหญ่ขึ้นมานั่ง
เจ้าหน้าที่เตรียมชาร์จนะครับ
ไม่เอา ขวดใหญ่ขึ้นมานั่งก่อน
เอา
ยื่นมือ
ไม่ใช่
เร็วเกือบเข้าไป
เมื่อกี้พี่ขอผมอ่ะ
เกือบเอา
พี่ขอผมทิ้งแล้วอ่ะผมให้พี่แล้วอ่ะ
ยื่นมือมาดิ ยื่นมือมาเอาดิ
ขึ้นมาขึ้นมา ล็อกไว้ก่อน เดินมาเร็วๆเดินมาอย่าให้เขาจับเพราะว่าไอ้นี่
ที่
พี่ผมพาพี่ขึ้นข้างบนเฉยๆผมไม่ได้ทำอะไร
มาขึ้นมา
พาขึ้นข้างบนเฉยๆระวังลองหัวลองหัวเหล็กระวังเหล็กระวังเหล็กก้มหัวลงก้มหัวลงระวังเหล็กก้มหัวลงไประวังเหล็ก
จบ หัว
ตอนนี้ก็ ทางเจ้าหน้าที่ได้ล็อกไว้แล้วนะครับผม
ขึ้นมา
หัวลงหัวลงหัวก้มหัว
เรียบร้อยแล้วพี่
หัวไม่ลองหัว
โอเค เดี๋ยวรอรับผมกลับเลย
หัวลงหัวหัวหัว ไปนั่งก่อนขึ้นไปนั่งก่อน
ขึ้นมาขึ้นมา ดูไม่มีใครทำอะไรดู
นี่ถือเหล้าให้ด้วยเอาเหล้าให้ด้วย เอ้ยขึ้นมา
ไม่มีใครทำอะไรเชื่อผมยังมีใครทำอะไรไหม
เอาเหล้าให้ด้วยเหล้าให้ด้วย
มาเดินขึ้นมาข้างบนกับผมก่อน
จะมาให้เขาใส่ก่อน
ใส่เสื้อ
พาดไว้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 พาดบ่าไว้ก่อน
หนักหนักหนัก
แล้วลงไปอ่ะเขาเป็นห่วงเข้าใจเปล่า
ไม่อยากให้ลุงตาย
นอนอยู่แถวไหนเนี่ย
ก่อนไม่เป็นไรไม่จับเดี๋ยวไม่เป็นไร
คุยกับเขาก่อน
มีญาติมีอะไรไหม มีเบอร์ญาติไหม
ในตุนขันทอง
บ้านญาติอยู่ไหน
ญาติเดี๋ยว
ไม่ในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ในกรุงเทพเนี่ย
อยู่ศรีสะเกษใช่ไหมพี่
ในกรุงเทพเนี่ยพักอยู่ที่ไหนเราอ่ะ
ในกรุงเทพเหรอ
ตอนแรกถาม
พักอยู่ตามศาลา
ศรีสะเกษแต่พอตอบจริงโคราชก็เลยไม่รู้เรื่อง
ไปเร่ร่อนไปทั่วว่างั้นเอาง่ายๆนะ
ตามศาลา
ก็คือ ศาลาก็ศาลา สรุปแล้วคือไปทั่วถ้าเป็นศาลาเราก็นอนตรงนั้น
ครับไหนก็นอนนั้น
นั่นแหละ
มาปิดอย่างเดียวคือไปนั่งกินเหล้าอยู่ศาลา วันนั้นน่ะเป็นวัน นั่นเนี่ย ตำรวจประจับ
จะลงไปอีกไหม
ไม่ลงแล้วครับ
จะลงไหม
ไม่ลง
ถ้าลงผมจะเอาไปที่ จะเอาไง
ไม่ลงครับ
แล้วหนาวไหมเนี่ย
หนาวครับ
มีแผลป่ะพี่มีแผลไหม
ขาเหยียบอะไรหรือเปล่า
โดนอะไรไหม
ไม่ครับ
โดนปะ
มีครับ
ให้เจ้าที่แพทย์เขามาดูหน่อย
ที่หัวลุงหัว
ไอ้วอกูอยู่ตรงนั้นกูไม่ได้หยิบ
แตก กระเป๋าอยู่นะ
ยังจะกินอีก
เดี๋ยวค่อยกิน
นี่ผมกินบ้างเนี่ย
หลอกกูสองรอบเลย
มีแผลปะ
มี เดี๋ยวเรียก
ชื่ออะไรนะ
ก้มลงเฉยๆจะดูแผล
นายสำรวยขอวอนชื่อเล่นชื่อตุล
แผลให้ลุงหัวลุงแตก
หัวมันแตกจะดูแผล
หัวแตกลุงดูแผลเฉยนั่งลง
ใจเขาทำแผลให้
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนลุงนั่งลงไม่จับไม่จับไม่จับนั่งลงก่อน
แผลเก่า
แผลเก่าแผลเก่า
เชื่อ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนไม่เป็นไรนั่งลงก่อนเลย
ขอเจ้าที่ขึ้นมา
นั่ง ลงก่อนนั่งลงไม่จับไม่จับผมไม่จับไม่จับฟังพี่ตำรวจไม่จับ
เจ้าที่ขอขึ้นมาข้างบน
สะพานเขียวนะท่าเรือนะแล้วแกก็โดดมาเลย พอแกโดดลงปุ๊บแกก็ว่ายเลาะใต้นี่มาเรื่อยๆแล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็
ขอทำแผล
แจ้งตำรวจของพระราชวังมา
กูเสียดบุหรี่เว้ยบุหรี่กูก็อยู่ในรถ รถอะไรมาเนี่ย รถตู้จอดฝั่งนู้นเปิดไฟอยู่เห็นไหมน่ะ
ข้ามเรือมา
ข้ามเรือมากับรถเรือตากสินเขาไง